วันที่ 4 มิถุนายน 68 แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มตัดหญ้า เก็บหญ้าแล้วก็ตัดหญ้า ด้านหน้าวัดฝายหินอีกครั้งหนึ่งครับ ยาวละ ยาวมาก ตัดงวดนี้ก็น่าจะพอดี วัดประชารัฐสร้างสุข วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ โดยความร่วมมือของคณะสงฆ์ภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชน ทุกฝ่ายกำหนดนโยบายร่วมกัน